สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรื่องที่ดูยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้สำหรับมนุษย์อย่างเราๆนะครับ แต่สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบเอ็ด แล้วเขากับคนที่มากับเขาก็รับประทานและดื่ม และค้างที่นั่น เมื่อพวกเขาลุกขึ้นในเวลาเช้า คนใช้นั้นก็กล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้ากลับไปหานายข้าพเจ้าเถิด พี่ชายและมารดาของเธอว่า ขอให้หญิงสาวอยู่กับเราสักหน่อยก่อน อย่างน้อยสักสิบวัน แล้วเธอจะไปก็ได้ แต่คนใช้นั้นพูดกับเขาทั้งสองว่า อย่าหน่วงข้าพเจ้าไว้เลย เพราะพระยาเวห์ทรงให้ทางของข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าออกเดินทางไปหานายข้าพเจ้า เขาทั้งสองก็ว่า เราจะเรียกหญิงสาวมาถามดู เขาทั้งสองจึงเรียกเรเบคามาหาพูดกับเธอว่า เจ้าจะไปกับชายคนนี้หรือไม่ เธอตอบว่า ฉันจะไป พวกเขาจึงส่งเรเบคาน้องสาวกับพี่เลี้ยงของเธอไปกับคนใช้ของอับราฮัมและคนของเขา พวกเขาอวยพรเรเบคาและกล่าวกับเธอว่า น้องเอ๋ย ขอให้เจ้าเป็นมารดาคนนับแสนแสน และขอให้เชื้อสายของเจ้าได้ประตูเมืองของคนที่เกลียดชังเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ แล้วเรเบคาและเหล่าสาวใช้ของเธอก็ลุกขึ้นและขึ้นอูฐตามชายนั้นไป คนใช้ก็พาเรเบคาไป พี่น้องครับ คนของอับราฮัมเป็นพวกมาไวเคลมไวนะครับ เสร็จธุระแล้วก็จะกลับเลย ครอบครัวของเรเบคาขอให้เธออยู่ก่อนอีกอย่างน้อยสิบวันนะครับ นี่คือการจากเป็น ในสมัยนั้นก็น่าใจหายอยู่นะครับ เพราะไม่รู้ว่าการจากกันในครั้งนี้จะได้เจอกันอีกไหม สุดท้ายคำตอบอยู่ที่เรเบคา ซึ่งพระเจ้าทรงนำให้เรเบคาตัดสินใจจะไปกับคนรับใช้ของอับราฮัมนะครับ ครอบครัวก็ไม่มีรั้งไว้นะครับ ได้แต่อวยพรเธอ พี่น้องครับ สำหรับพวกเราในบางสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในความคิดของเรา แต่สำหรับพระเจ้านั้นไม่มีอะไรที่พระองค์ทำไม่ได้นะครับ พี่น้องครับ ขอพวกเราจะหยุดจำกัดพระเจ้า ด้วยวิธีคิดแบบมนุษย์ หรือความกังวล ความกลัวไม่มั่นใจต่างๆ พี่น้องครับ ในเวลาแบบนั้น ขอให้เราทูลทุกเรื่องที่กำลังเผชิญอยู่กับพระเจ้า เพื่อเราจะแน่ใจว่านั่นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหรือไม่ ถ้าใช่ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเรื่องนั้นสำเร็จแน่ๆ พระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสี่ถึงหกสิบหก เรเบคาเงยหน้าขึ้น เมื่อแลเห็นอิสอัค เธอก็ลงจากอูฐและพูดกับคนใช้นั้นว่า ชายคนที่กำลังเดินผ่านทุ่งนามาหาเรานั้นคือใคร คนใช้นั้นตอบว่า นายข้าพเจ้าเอง เธอจึงหยิบผ้าคลุมหน้ามาคลุม คนใช้บอกให้อิสอัคทราบทุกอย่างที่เขาได้ทำ เมื่อเรเบคามาพบอิสอัค ภารกิจของคนใช้ของอับราฮัมก็นับได้ว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะเดินหน้าไปกับพระเจ้า จนทุกอย่างสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ ไม่หันหลังกลับมาก่อนที่มันจะสำเร็จนะครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ด เพราะว่าเราดำเนินด้วยความเชื่อ ไม่ใช่โดยสิ่งที่ตามองเห็น พี่น้องครับ ให้เราเดินหน้าไปด้วยความเชื่อ ไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พี่น้องครับ ถ้าตามพระองค์แล้วทุกอย่างสำเร็จดีแน่ๆนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ยี่สิบสี่ข้อหกสิบเจ็ด อิสอัคก็พาเธอเข้ามาในเต็นท์ของซารามารดาของท่าน และรับเรเบคาไว้ เธอได้เป็นภรรยาของท่าน และท่านก็รักเธอ อิสอัคจึงได้รับการปลอบโยนหลังจากมารดาของท่านสิ้นชีวิต พี่น้องครับ ผมต้องขออภัยในความผิดพลาดใน อี พี ที่หกร้อยสามสิบเก้า นะครับ ผมได้อ่านแล้วเกิดความสับสน จนให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปนะครับ วันนี้เอาของที่ถูกไปอีกรอบนะครับ ซาราไม่ได้เห็นหน้าลูกสะใภ้ อิสอัคเสียใจมากเพราะคุณแม่เสียชีวิต พ่อจึงไปหาภรรยามาให้ อิสอัคก็รับเรเบคามาเป็นภรรยา แล้วก็รักนาง อิสอัคจึงได้รับการปลอบโยน หลังจากที่ซาราเสียชีวิตนะครับ พี่น้องครับ ผมได้แก้วิดีโอใน YouTube ไปแล้ว ตัวอักษรก็ลบไปในทุกช่องทางของผมหมดแล้วนะครับ แต่ในไลน์ที่ผมส่งไปให้พี่น้อง ผมไม่สามารถลบได้นะครับ พี่น้องครับ ผมขอโทษ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ ขอพี่น้องจะอธิษฐานเผื่อผมต่อไปด้วยนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา เรามั่นใจได้เลยว่า ถ้าเป็นพระประสงค์เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ทุกอย่างจะต้องสำเร็จ พระเจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาที่ของเราจะเดินไปด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ เราจะไม่ติดอยู่กับสิ่งที่เรามองเห็น หรือความกังวลที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์แล้ว ไม่มีอะไรที่สามารถจะยับยั้งได้ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ประทานความเชื่อกับเรา เราจะมั่นคงในพระองค์และไว้วางใจในพระองค์ ขอทรงโปรดใช้ประสบการณ์ทุกอย่างที่อยู่ในพระคัมภีร์ และประสบการณ์ที่เรามีกับพระองค์ โดยจะเดินหน้าต่อไปด้วยความไว้วางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคน เพื่อชีวิตของเราจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ และน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราจะไม่หันหลังกลับ แต่เราจะมั่นใจในน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาเรา อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ